ทุกคนวันนี้ Laddawan ก็มาเดินเล่นที่หมู่บ้านวาราโลนะจ๊ะ ตกลงตอนแรกว่าจะไปโบโกเซเซียเนาะแต่แบบ อากาศมันดีเนาะขอเปลี่ยนหมู่บ้านแล้วกัน ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหม โอ้ น้ำใสมากเลย ว่าเด้อ ดูว้าวแล้วก็มีคนตกปลาจ้า อยากลงไปเล่นน้ำจังเลย ดีงามอ่ะสวยจริงๆ กลับแล้วจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ของ Laddawan ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้าเพื่อนๆ Laddawan เข้าป่าอีกแล้วจ้ะ วันนี้อากาศดีเนาะ ก็เลยถือโอกาสเข้าป่าเลยดีกว่า อ๋อสดชื่นจังเลย ป่าแบบกำลังเขาเรียกอะไรนะกำลังเขียวขจีเนาะทุกคนดูข้างหลัง Laddawan ดีงามอ่ะ ไปจ้าไปเดินป่ากัน โอ้ชื่นใจ มันสดชื่นมากๆเลยทุกคน ขาไปนี่มันดีจริงๆนะเป็นทางลาดลง คอยดูขากลับนะจ๊ะทุกคน มันเป็นทางลาดขึ้นเนาะ Laddawan จะต้องหอบแน่ๆเลย
Sono arrivati.
เดี๋ยว Laddawan จะขึ้นไปบน น้ำตกจากทุกคน ภาพอาจจะโคลงเคลงนิดหน่อยนะ เพราะว่า ทางเข้ามันขรุขระเนาะ ได้ยินเสียงน้ำไหมจ๊ะ สดชื่น เฮ้ย พี่ลูช่วยดันกร่น โอ้ยหงายท้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะ วันนี้ Laddawan ก็ไปก่อนจ้า เช้าเช้า